เอาพัดลมเสียงมาพี่ไปเยี่ยมเสียง
ค่ะ ค่ะค่ะขอกราบสวัสดีนะคะ เอฟ ซี สายบุญนะคะสุภูสุคนมามือนี้พร้อมกับ ยุคไก่ยุคไก่นะคะทางต่างจังหวัดนะคะแต่ว่าพอทำมาพอทางใดถ้ามีน้ำท่วมนะคะไปทางโรงเรียนนะคะถามมาทางโรงเรียนบ่แม่นรถพอหาเพิ่นบ่ โทรบอกเราอยู่
ครับมื้อเช้านี้แอดยิ้มครับ
น้ำท่วมครึ่งหนึ่ง
ล่วงล่วงกูนะครับ
ยิ้มลวงไปทางไหน
ลงไปแล้วก็นั่งเพิ่มอยู่ว่า
มาเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
ครับ
ป้าเพียงเอว
ต่าง
เพิ่นเพิ่นปล่อยน้ำมาเนาะ
จ้า
ค่ะ
หนูไปสวดบ่ได้เลย
พอดีก็เลยได้มาทางนี้นะคะมาทาง ทางโรงเรียนผู้คนบ่รู้จักทางลัดเพิ่นก็มาบ่ได้นะคะมื้อนี้เนาะ ค่ะค่ะมื้อนี้เป็นวันที่ สามสิบกันยาสองห้าหกเจ็ดนะคะสิ้นเดือนนะคะมื้ออื่นนะคะขออวยพรให้ เอฟ ซี สายบุญทั่วโลกเนาะค่ะให้มีโชคมีลาภมีโชคมีมานด้วยบุญบารมีองค์ปู่ ท้าวเวสสุวรรณนะคะท้าวเวสสุวรรณพร้อมกับท้าวกุเวรมื้อนี้ดอกกุหลาบถังเจ็ดสิบกับถังละเก้าสิบมีเจ็ดสิบมีเก้าสิบนะคะเด้อปู่เราให้ เอาดอกกุหลาบมาถวายพร้อมกับบายสี สิบเก้ายอดแต่เป็นเก้าสั้นนะคะนี่อันนี้คือจังปู่เพิ่นสั่งนะคะ เอาหาเกลือเข้ากันได้เสี่ยงโชคเสี่ยงลาภเสี่ยงโชคเสี่ยงมันสำหรับผู้ใดว่าท่านหยิบจับสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยไว้ก็ไปหยิบจับได้นะคะก็มี วันนี้มีหนึ่งเก้านะคะมีสิบเก้า
วันนี้นะครับมีสิบเก้า
เจดีสิบเก้านะคะ พร้อมกับเจ็ดศูนย์เก้าศูนย์นะคะเจ็ดศูนย์เก้าศูนย์เจ็ด แล้วก็ผู้เราก็ทักไว้อยู่ว่างวดหน้าจะเอารถแดงพอไปสั่นสองศูนย์เจ็ดหนึ่งนะคะ
ครับแม่ครู่กับไปนะครับเมื่อคืนมีเหตุการณ์นั่นกว่า
ตามมือเคลื่อนเนี่ยพอดีเอากุหลาบมาเยี่ยมกับแตงโมเพิ่นไปซื้อกุหลาบนะคะ
ครับผม ครับ
แม่ครูก็เลยไปรับกุหลาบมากก็ได้ยางกลับมาปดีรถบังเบนนะคะไฟขึ้นว่าบาทสองบาทนะคะตกใจเหมือนแต่โม่กำลังถ่ายคลิปอยู่
ครับ
ค่ะแต่ว่ากุญแจแม่ครูอยู่ในกระเป๋าบ่ได้หยิบบ่ได้จับบ่ได้เฮ็ดหยังเลย
วันนี้แม่คู่ไปซี่เลขตัวใดครับ
ไปซี่อยู่
ใช่
ถ่ายมันสี่หกหมื่น
ครับสี่หกหนึ่งไฟภาพภาพเป็นอีกเลยครับเด้อ
เออไม่ไฟไฟภาพคือเนี่ยบ่เป็นสี่หกบ่เป็นสี่หนึ่งหกตีวางสี่
สี่หนึ่งหกครับ
เออสี่หนึ่งหกค่ะสี่หนึ่งหกพอดีไฟได้ขึ้นว่าบาทหนึ่งว่าครั้งที่สองแล้วค่ะขึ้นสองเทื่อแต่ก็เลยนิดไปเรื่อยนะคะมีหนึ่งหกมีหนึ่งเก้านะคะสี่หนึ่งหกเนาะหาพิธีพิจารณาเบิ่งนะคะเด้อค่ะจังไดค่ะให้เป็นแนวทางนะคะสำหรับตัวเลขตัวเบอร์ไม่คู่นะคะคำนวณได้มาห้ากับมาศูนย์นะคะเด้อมาหากับมาศูนย์อันนี้
ครับเป็นตัวเลขแม่คู่เป็นคำนวณครับมาหากับมาศูนย์ครับงวดนี้
ค่ะ ค่ะบางเทื่อบางที่มันกับเขาเนาะอันนี้เอาให้เป็นแนวทางนะคะเป็นแบบว่าผู้ใดมักตัวใดก็สิสมมติว่ามาหาก็สิมักเลขหนึ่งนะคะเอาหนึ่งหาใส่หรือว่าเอาศูนย์หนึ่งใส่ก็สิก็ได้แม่นบ่ยิ้ม
ครับแม่คู่คนหนึ่งรวยบอกว่าเสียบอยู่ดิ
เอาหมู่บ้านนี่ลงปากก็ได้แต่เราซิเราทุกคนว่าศูนย์หนึ่งหนึ่งศูนย์
ยุ เมื่อไปเปิดโลกปลาร้าที่ปลาร้ามาแม่กล้วยปูก็บอกความจริงอยู่ดิแม่คู่
นะคะ เออว่าว่าหมู่เนาะ
ครับ
บ้านเลขที่โลกปลาร้าแม่ตู้ห้าหนึ่งห้าหมู่สิบนะคะหาหนึ่งหาหมู่สิบอย่าลืมเด้อค่ะพ่อสอเกิดคนฝันเห็นแม่คู่สองคนนะคะฝันว่าแม่คู่ถูกยิงนะจ๊ะพศสองห้าหนึ่งห้าอายุห้าสองนะคะที่จะพิจารณาเบิ่งอันนี้คือความฝันนะคะเอกเป็นผู้ฝันก็ต้องยิ้มนะคะฝันว่า
ฟันคือกันนะครับฟันแบบเดียว
อ่าฝันน้ำกันฝันคือกันเห็นไหมอยู่คนละหมองจังไรกันให้เป็นแนวทางนะคะคนอยู่ในอย่างความหวังนะคะทุกสิ่งทุกอย่างที่ได้เห็นให้ว่าเดี๋ยวนี้แม่ครูกำลังสร้างมหาเจดีย์พร้อมกับองค์เจ้าย่าเก้าเสียนพญานาคเก้าเสียนนะคะที่วัดป่าสาสนุบุญวารามพร้อมกับยังขาดงบมือนี้มาขอบุญบุญน้ำปูมาขอสู่ขอลาภนะคะเฮ็ดถนนนะคะให้สร้างเสือคือเก่านะคะคนไปเฮ็ดให้ทำถนนจากหอปูตาไปฮอดคุณละค่ะพญานาคเก้าเสียนบัดนี้ค่ะเหลือเจดีย์นะคะเจดีย์กับองค์ประกอบมีหลายอย่างก็คือองค์พญานาคสององค์แต่ว่าคนผู้เอาองค์ละเสียนกับสององค์
ครับขึ้นจากบันไดนะครับขึ้นไปครับ
องค์ละเสียน ค่ะถ้าบันได
ครับ
ถ้าบันไดขึ้นนะคะอ่านไทยว่ามหาเจดีย์อธิษฐานเอาเด้อค่ะเด้ออธิษฐานร่วมกันผู้ใดอยากเฮ็ดอยากสร้างอยากร่วมบุญมานำกันก็เป็นผู้นะคะสำหรับมื้อนี้อย่าเฝ้าคุณยายเด้อค่ะมีเกียรปลาร้าห่วงแม่นบ่ห่วง
โอ้ อย่าลืมยิ้มเด้อ
ปลาร้านะคะแต่ว่าแก้วบ่มีแม่นบ่มื้อนี้เจ้าภาพเออแก้วมีอยู่โอ้ทีมงานของแม่เตียงแล้วกันมาดามหัวพร้อมกับแม่แดงนะคะแม่หนูเลี้ยงบ่พี่หนูเตียงหนูเลี้ยง
อันนี้รุดเสียงอันนี้คุณเรียก
เออบุญเลี้ยงครับผู้ผัดเบาถือไม่ผู้ผัดเบาว่าถือซื้อ ค่ะพร้อมกับคุณเอมี่นะคะค่ะมื้อนี้เจ้าภาพพร้อมกับของคุณพ่อเขียนตัวแอค่ะค่ะเพิ่นให้ว่า เอฟ ซี เพิ่นฝากมาโอ้ท่านผู้ช่วยมาแล้วท่านผู้ช่วยสวัสดีค่ะ ค่ะ รอเรื่องมื้อนี้สิเด้ ให้ให้ผู้ซอยไปชิมก่อนวันนี้มีปลาร้ามองนะคะแก้วแมงดาพร้อมกับน้ำปลาร้าสูตรต่ำนะคะ
แจ้งแจ้งตัวเตรียมยศเลยครับมารับไปน้ำปลาร้า
มารับปลาร้า
ครับอ่ะ เอฟ ซี ท่านใดนะครับหรือว่าอยากเอาไปว่าพี่งานสิครับเอาไปค้าไปขายนะครับเป็น
ค่ะ ค่ะเอาไปค้าไปขายได้นะคะติดต่อทางน้องหญิงนาชาได้นะคะในราคาถูกนะคะ
ครับผม ครับ
ค่ะหลายสิ่งหลายอย่างนะคะที่มีองค์ประกอบก็คืออาปูเพิ่นจัดให้นะคะว่าปลาร้าหอมหวนว่าซั่นถ้าว่าปลาร้าปูตาบ่ได้เขาสิเอาพ่อไปตำย่ำเด็กบ่เขาแล้วว่า
ครับผม
ค่ะตอนนี้ ผู้ว่าผู้ใดไปกินแล้วสิถือเรียกที่วันเนี่ยเพิ่นสร้างก็ตะลุเลยเยี่ยมส่งมาพระท่านนะคะ
โอ้ย ครับส่งกับท่านอ่า
กินน้ำกลนอะไรคือเก่า
ครับผม แต่ว่าก็ดีดอกมันเสียโพด
มันเปลี่ยนคนว่าเยี่ยม
ครับมันเพียง
แย่กินข้าวมาสามกับกูผู้ใดเยี่ยมเลยนะ
ครับแล้วการน้ำปลาร้าสิครับก็ไปอยู่ในเศร้าเนี่ยมันขึ้นเดี๋ยวคนเดินมาได้ก็ไปตำบักฮุงมันเสียบไหล
โดยเฉพาะนั่งร่ำเลยว่าอาวันนี้ร่ำถวายนะคะร่ำถวาย ท้าวเวสสุวรรณก่อนนะคะท้าวเวสสุวรรณไปจังแมนปู่อนันตนาคราชนะคะ
เออ
บัดนี้ข้าสิขอกราบก้มอมอ่านพระคาถา ว่านะโมสามจบให้ขอคำบูชา จตุโลกบาลนั้นเวสสุวรรณอันยิ่งใหญ่ เทพเจ้าทำให้เหนือฟ้าศิวะ ว่าสาธุสาธุสาธุเด้อ เทวบุตรอยู่สันฟ้า เทวดาอยู่สันสี ธรณีอยู่สันใต้ลูกขอไหว้ให้เบิ่งแยง ข้าองค์เทพไทยองค์ปู่ใหญ่เวสสุวรรณ ผู้ครอบครองชาวมนุษย์สู่ภพภูมิถึงเมืองฟ้า หอมหวนขอกราบก้มองค์ปู่ใหญ่เวสสุวรรณ ของสวรรค์เมืองเวนสู่แดนไทยปืน อันว่าตนโตข้าขอบูชาเหนือกระหม่อม ขอให้จอมมิ่งเจ้าจงนำเข้ามารักษา ปกปักคนวลามีน้ำมาเวสสุวรรณ ขอจงดลบันดาลให้ลูกหลานจงสุขยิ่ง เพราะความที่ชีวิตจะมีละมิตทันใดท้าวเวสสุวรรณวิชัยช่วยปกป้องเมืองคนองค์ท้าวช่วยดลให้ลูกหลานมีกินประทานทรัพย์สินให้มีกินมีทานช่วยลูกช่วยหลานให้ผ่านพ้นความตายลูกขอถวายองค์เทพไทยเทวาสักการะบูชาด้วยดอกไม้ธูปเทียน ลูกขอมาบูชาไหว้ องค์เทพไทยทั้งหลายบูชาเจ้าองค์ใหญ่เวสสุวรรณองค์วันไทย ลูกขอไหว้เพื่อบูชาได้น้อ เจ้าเอ๋ย ท้าวเวสสุวรรณช่วยบันดาลลูกให้ลูกหลานมั่งมีประทานทรัพย์สินเงินตรา จะลำถวายพวงมาลัยสักการะบูชาเทพไทยที่มีนามว่าท้าวเวสสุวรรณประทานทรัพย์สิน โอ้ยหนอ บัดนี้ข้าสิขอกราบก้มองค์ปู่ศักดิ์สิทธิ์เป็นตัวแทนดอกเมืองคนมนุษย์เราดอกไม้ไกลแม่ครูขอกราบไหว้ให้ลูกหลานมีที่พึ่งแม่นอยู่ทั้งบนชั้นฟ้าแม่นอยู่ทั้งบนชั้นฟ้า ลงมาใต้มนุษย์คนเดียว เจ้าเอ๋ย ข้า วอนลูกขอพรท้าวเวสสุวรรณช่วยดลบันดาลอภินิหารให้ลูกสร้างบุญจะทำความดีตลอดชีวิตให้พ่อคำจุนสะสมลูกขอสร้างบุญให้พ่อคำจุนลูกหลานทั่วแด บัดนี้ข้าสิขอขอบคุณปู่ผู้ศักดิ์สิทธิ์เป็นตัวแทนดอกเมืองคนมนุษย์เฮาดอกไทยไตแม่ผู้ขอฝากไว้ให้ลูกหลานมีที่พึ่งแม่นอยู่ทั้งบนสันฟ้าแม่นอยู่ทั้งบนสันฟ้าลงมาใต้มนุษย์คนเด่นโ ข้าบาสิวอนลูกขอพรท้าวเวสสุวรรณช่วยดลบันดาลอากีนิทานให้ลูกสร้างบุญจะทำความดีจากทั่วชีวิตให้พ่อคำจุนสะสมลูกขอสร้างบุญให้พ่อคำจุนลูกหลานทั่วแดน
ครับส่วนเพลงล่ำถวายนะครับแม่ครู่แกงขึ้นนะครับถวายองค์ปู่เวสสุวรรณ
ค่ะเป็นการร่ำถวายบวงสรวงท้าวเวสสุวรรณหรือว่าท้าวพระเวสนะคะสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีจริงไม่เชื่ออย่าลบหลู่นะคะประทานโชคลาภให้ลูกให้หลานได้เฮ็ดได้สร้างนะคะจนเข้าทุกมื้อนี้นะคะตั้งแต่พ่อสอได้เยี่ยมแต่พ่อสอเท่าไหร่เนาะหกสิบสองค่ะ
ครับผม
ระยะนี้ที่เนาะ
สองหกสิบสองครับผม
หกสองหกสามหกสี่หกห้าหกหกหกเจ็ด
เจ็ดปีแปดปีครับ
เป็นหกเจ็ด ค่ะอย่าลืมนะคะวันที่ยี่สิบนะคะ
ถวายองค์ปู่นะครับได้นะครับเนาะ
อนันตศีสะอำมาตย์บารมีเจ้าแห่งนาคราชเจ้าได้ร่วมเข้าเป็นหนึ่งเดียว จิตบ่คดบ่เลี้ยวได้ตั้งต่อภาวนา ผู้อนันตะลูกขอบารมีได้เพิ่งพาย่ำหอน ขอลำถวายวันเป็นคำย้อนที่สูงส่ง ลูกขอไหว้เทพไทยบูชาเจ้าผู้ประสูติ จากกาวคำเมืองใหญ่บาดาล จากว่านั้นเส้นนั้นก็บ่มีไผหู มีแต่ตำนานเจ้าอนันตะผู้ยิ่งใหญ่ ลูกมาขอกราบไหว้องค์เจ้าให้เบิ่งแยง สิมาลำบอกแจ้งคารวะองค์นาคโค ผู้ที่ของบาดาลสืบนานมาแล้ว จากว่าเป็นดวงแก้วแนวลิ้นคือหินแตง ขอถวายกราบไหว้วอนเจ้าให้ลำดู เป็นผู้เขียนดอกไม้บายสีแต่งงามละมุง ขอให้องค์นาโคเปิดที่ทางให้งามแจ้ง
พอซะ เอาพัดลมเสียงมาอีกหน่อยนะ เสียงมาทางนี้หน่อย เสียงเสียงหน้าหมุนน่ะ
เอาเด้อคันว่าอยู่กองโยต้องใบต้องจูแห่งผู้มาขอกราบเจ้าถวายท่านเบิ่งแยงเตรียมหมากไม้คารวะบูชาเป็นใบสีพาคนในพอนำคุณคำ โอว่าบายสีผู้นี้บรรดาพญานาคสัตตาผู้บารมีก็ให้ผู้ศรียาศรีปทุมมาก็กราบบรรทาบารมีทุกพระองค์ จงอดน้อมจอมทำองค์ลูกก็ขอให้ได้กราบไหว้ถึงไทยทั่วแดนทั่ว ลูกแคนไทยตำบาดาลขอให้ประทานพรลูกหลานไทย อนันตนาคราชองค์ใหญ่ขอวอนเทพไทยให้ช่วยดลบันดาลบารมีผู้กว้างใหญ่ไพศาลลูกขอกราบวานหวังพึ่งบารมีอนันตนาคราชองค์ใหญ่ปกป้องหวยภัยให้ลูกหลานอยู่ดี เมื่อนี้ลูกได้ทำบายสี เมื่อนี้ลูกได้ทำบายสีขอพึ่งบารมีองค์ปู่คง นำคำเอาคำจาลูกอ่อนถวายแล้วจังก่อนจังก่อนอยู่ย้อนอ่อนกายวันเจ็บไทยกายเจ็บเป็นกายลูกขอลำถวายให้ผู้ฟังเบิ่งก่อน ผู้ว่าบายสีผู้นี้วันทาพญานาคสัตตาผู้บารมีขอให้ปู่ศรียาศรีปทุมมาขอกราบวันทาบารมีทุกพระองค์ลงออมน้อมจอมทำองค์ขอขอให้ได้กราบไหว้คนไทยทั่วแดนทั่วทุกแห่งใต้ตำบาดาลขอให้ประทานพรลูกหลานให้ อนันตนาคราชองค์ใหญ่ขอวอนเทพไทยให้ช่วยดลบันดาลบารมีผู้กว้างใหญ่ไพศาลลูกขอกราบวานวางพึ่งบารมีอนันตนาคราชองค์ใหญ่ปกป้องโพยภัยให้ลูกหลานอยู่ดี มือนี้ลูกได้ทำบายสี มือนี้ลูกได้ทำบายสีขอพึ่งบารมีองค์ปู่ผู้ทรงธรรมนำทำเอาคำหาลูกอ่อนถวายแล้วจังฟ้อนจังฟ้อนหูย้อนอ่อนกายมวนเก็บไทยกายเก็บแฟนกายลูกขนมถวายให้ผู้ฟังจึงโอ
ว่าผู้ขอหวยเดือดเลย
รำบวงสรวงปู่อนันตนาคราชนะคะอย่าลืมด้วยค่ะกุหลาบเก้าสิบเก้าสิบกับเจ็ดสิบมือนะ แต่ว่าพอปุรีเจ็ดเก้าศูนย์นะคะเจ็ดเก้าศูนย์นะคะเด้อ ค่ะ เจ็ดเก้าศูนย์หมุนเหรียญหมุนประตูนะคะ ค่ะจบจากวันนี้วอนปูขอหวยนะคะเป็นผลงานกลอนลำที่แม่ครูแต่งขึ้นมานะคะสามผลงานกลอนลำนะคะ ค่ะ วอนปูขอหวยพร้อมกับสาวอุดรวอนปูคือเฮ็ดจังสี่นะคะ